ราชาลูกหนังทั่วโลกร่วมมือกับเพจเลิฟหงแดงขอเสนอ อัปเดตข่าวหงแดงประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง รอยคีนชมอเล็กซานเดอร์อาโน รอยคีนคือชายที่ปวดร้าวไปทั้งหัวใจมากที่สุดในวันที่ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จ ประโยคที่เขาเคยพูดว่า ผมยอมเอาแขนจ้วงลงไปในบ่อปิรันย่าดีกว่าเห็นลิเวอร์พูลคว้าแชมป์นั่นยังคงดังสะท้อนมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ใครจะไปเชื่อกันว่าชายผู้ที่ไม่อยากเห็นลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จที่สุดอย่างรอยคีนจะเป็นคนสร้างจอร์แดนเฮนเดอร์สันให้กลายเป็นนักฟุตบอลอาชีพ หรือพูดอีกนัยหนึ่งก็คือชายผู้ที่ไม่อยากเห็นลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จมากที่สุด คือคนที่สร้างกัปตันที่ชูถ้วยพรีเมียร์ลีกเป็นคนแรกของสโมสรลิเวอร์พูลเอง บางทีการประสบความสำเร็จของเฮนเดอร์สันอาจจะทำให้คีนมองลิเวอร์พูลด้วยสายตาที่ก้าวร้าวน้อยลง เพราะในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกล่าสุดทีมชาติอังกฤษถล่มซานมาริโนไป สิบ ประตูต่อศูนย์นั้น ในบรรดา สิบ ประตูที่เกิดขึ้นนั้นอเล็กซานเดอร์โนมีส่วนร่วมกับการทำประตู สาม ลูกแม้แฮร์รี่เคนจะถูกบันทึกว่าเป็นนักเตะที่ทำประตูมากที่สุดในการแข่งขัน แต่อเล็กซานเดอร์โนจะได้รับการบันทึกว่าเขาคือคนที่ทำแอสซิสต์มากที่สุดในเกมวันนั้นเช่นกัน กดประตูใส่เขาขนาดนี้ไม่กลัวสะเทือนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศบ้างเหรอ เรื่องที่น่าสนใจก็คือในการแข่งขันครั้งนี้อเล็กซานเดอร์โนไม่ได้ยืนประจำในตำแหน่งวิงแบ็กแต่เป็น อาร์ เอ็ม ซี และคีนประทับใจอาโนในการแข่งขันวันนั้นจากก้นบึ้งหัวใจ บทสัมภาษณ์สั้นๆระหว่างเขากับ ไอ ที วี Sport ยืนยันเรื่องนั้นได้ดี อดีตชายผู้ชิงชังลิเวอร์พูลพูดถึงเด็กปั้นจากทีมคู่แค้นของเขาว่า เมื่อคืนนี้เขาทำแอสซิสต์ไปร่วม สามถึงสี่ ครั้ง ในความเห็นของผมมันไม่ใช่เรื่องง่าย นักเตะอาชีพหลายๆคนก็ยังไม่สามารถทำได้ การจ่ายบอลอย่างยอดเยี่ยมและตำแหน่งที่อาโนยืนในวันนี้ทำให้ผมนึกถึงผู้ชายคนหนึ่ง ผมนึกถึงเดวิดเบคแฮม ในความเห็นของผมอาโนมีอายุแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น บางครั้งนักฟุตบอลก็ต้องปรับตัวไปยืนตำแหน่งใหม่ๆ เพื่อกลายเป็นส่วนหนึ่งของทีม แม้ใครต่อใครจะพูดถึงเขาในฐานะวิงแบ็กทุกคนยืนยันว่าเขาแข็งแกร่งที่สุดในตำแหน่งนั้น แต่ในสายตาของผมอเล็กซานเดอร์เล่น อาร์ เอ็ม ซี ได้เหมือนกัน ไม่ ไม่ใช่แค่เล่นได้นะ อันที่จริงการปรับตัวมาในตำแหน่งใหม่นี้ของเขา มันโคตรแจ๋ว ในขณะที่เขามีอายุแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น อาโนยังสามารถเรียนรู้และพัฒนาไปได้อีกไกล และนี่ยังไม่ใช่จุดพีคที่สุดของเขาอย่างแน่นอน ผมขอยืนยัน คีนปั้นเฮนเดอร์สันจนวันหนึ่ง กลายเป็นกัปตันที่ประสบความสำเร็จของลิเวอร์พูล วันนี้เขาชื่นชมอเล็กซานเดอร์โนที่ถูกวางตัวเอาไว้ในอนาคตว่าจะเป็นกัปตันของลิเวอร์พูลอีก ชะตาของรอยคีนชายผู้ชิงชังลิเวอร์พูลนั้นถูกเล่นตลกเพราะต้องตกหลุมรักกัปตันของลิเวอร์พูลอยู่ร่ำไป สอง การกลับมาของนักเตะหมายเลข สิบสาม การแข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลคืนวันอาทิตย์ที่ต้องเผชิญหน้ากับอาร์เซนอลในครั้งนี้จะเกิดขึ้นที่แอนฟิลด์ทำให้ลิเวอร์พูลมีข้อได้เปรียบคือการมีอยู่ของนักเตะหมายเลข สิบสอง เสียงเชียร์บนอัฒจันทร์สร้างความมหัศจรรย์ให้แฟนหงส์แดงประจักษ์มานักต่อนักแล้ว ถามว่าไม่แต่เท่านั้นพรีเมียร์ลีกยืนยันว่าการแข่งขันครั้งนี้กรรมการตัดสินในสนามมีชื่อว่าไมเคิลโอลิเวอร์พูลนักเตะสังกัดหน่วยลับของลิเวอร์พูลที่เคยถูกขนานนามว่าเป็นนักเตะหมายเลข สิบสาม เพราะลงตัดสินให้ลิเวอร์พูลทีไรเครื่องจักรสีแดงจะมีเปอร์เซ็นต์เก็บชัยชนะเหนือกว่าคู่ต่อสู้ทุกครั้ง แต่ฤดูกาลที่แล้วไมเคิลโอลิเวอร์มีฟอร์มการเล่นที่ไม่สู้ดีนักว่ากันว่าเกมการตัดสินนัดนี้จะพิสูจน์ว่าเขาจะรับสัญญาฉบับใหม่ต่อไปหรือไม่คอยจับตาดูเขาให้ดี สาม อลอนโซ่พูดถึงงานโค้ชในขณะที่สตีเว่น เจอร์ราร์ดกำลังตกเป็นกระแสทานแห่งความสนใจจากผู้คนเพราะเขากำลังก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ผู้จัดการทีมในลีกที่ดีที่สุดในโลกอย่างพรีเมียร์ลีก อีกหนึ่งตำนานหงส์แดงอย่างชาบี อลอนโซ่ก็กำลังรับงานเล็กๆของเขาที่เรอัลโซเซดาดอย่างไม่รีบร้อนอลอนโซ่ให้สัมภาษณ์ผ่านดีแอธเลติกว่าสตีเว่นก็มีเส้นทางของเขาส่วนผมก็มีเส้นทางการเดินที่ผมตัดสินใจเอง ผมพยายามก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างไม่เร่งรีบผมมีความกระหายที่จะกลายเป็นผู้จัดการทีมสำหรับสโมสรใหญ่ๆแต่ผมไม่รีบร้อนตอนนี้ผมกำลังมีความสุขอยู่ที่ที่ผมอยู่แล้วในความเห็นของผมมันยังไม่ถึงเวลาที่จะก้าวต่อไปแต่ประการใด ระยะหลังมานี้นักเตะที่โดนวิพากษ์วิจารณ์หนักที่สุดก็คืออเล็กซ์ อ็อกเลด แชมเบอร์เลนคำวิจารณ์ถาโถมใส่เขาสารพัดทั้งมีส่วนร่วมกับเกมน้อยจ่ายบอลไม่เข้าเป้าทำบอลเสียบลาบลาบลา คนหงแดงบางส่วนยืนยันว่าตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับแชมเบอร์เลนมากที่สุดก็คือข้างสนามไม่ใช่ตัวจริง ทุกคนเห็นแบบนั้นแต่ไม่ใช่กับเจเกนคล็อปอันที่จริง เจ เค ก็ทราบดีว่าแชมเบอร์เลนฟอร์มออกทะเลไปไกลดังนั้นเราจึงเห็นบางครั้งที่คล็อปส่งมินามิโนะลงไปแทนแชมเบอร์เลนทั้งทั้งที่ทาคุมิถูกปรับให้ไปเล่นกองหน้าไปแล้วแต่หลายๆครั้ง เจ เค ก็ยังคงส่งแชมเบอร์เลนลงสนามในฐานะตัวจริงอยู่ เหตุผลที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าเวลาที่เจเกนคล็อปมองไปยังแชมเบอร์เลนเขาไม่ได้มองเห็นเพียงนักเตะที่ฟอร์มย่ำแย่เท่านั้นแต่เขายังเห็นนักเตะที่ครั้งหนึ่งเคยปฏิเสธค่าใน หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อย้ายมาอยู่กับเขาและรับค่าในที่ต่ำกว่าที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ นอกจากนั้นเขายังเห็นนักเตะที่เคยทุ่มเทกับเกมจนเผชิญหน้ากับอาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบบนอาชีพนักฟุตบอลอีกด้วยและหายหน้าหายตาไปจากการแข่งขันร่วมหนึ่งฤดูกาล เจอร์เก้นคล็อปเคยให้สัมภาษณ์ในวันที่แชมเบอร์เลนเผชิญหน้ากับอาการบาดเจ็บอย่างรุนแรงว่าเราจะเฝ้ารอเขาเหมือนกับภรรยาที่ดีในวันที่สามีเข้าสังเต วันนี้แชมเบอร์เลนกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้ว สิ่งที่เจอร์เกนคล็อปพยายามทำกับออกเลตก็คือ สิ่งเดียวที่เขาเคยตั้งใจเอาไว้กับแชมเบอร์เลนในวันที่อาการบาดเจ็บยังไม่มาถึง นั่นก็คือการมอบความไว้เนื้อเชื่อใจให้เขาลงไปพิสูจน์ตัวเอง เหมือนในวันที่เขาเลือกปฏิเสธเงิน และยืนยันว่าจะขอลงเรือลำเดียวกับ เจ เค ในวันที่ความสำเร็จยังเป็นเพียงแค่คำพูดลมๆแล้งๆเท่านั้น ในสายตาของเจอร์เกนคล็อปเขาไม่อาจมองแชมเบอร์เลนเป็นเพียงนักเตะที่กำลังฟอร์มย่ำแย่ได้จริงๆ อันเดรีย ปิโลให้สัมภาษณ์ ตอนที่ผมยังเล่นให้กับเอซีมิลาน อันเชลติเดินเข้ามาบอกผมว่า ฉันอยากเห็นสตีเว่นเจอราร์ดกับนาย ยืนอยู่บนสนามเดียวกัน ในทีมเดียวกันในฐานะกองกลาง ฉันจะยื่นข้อเสนอซื้อตัวเขาเข้ามาร่วมกับเรา ผมตอบอันเช่ไปว่าโคตรแจ่มเลยครับ เซ็นเขาเข้ามาเลย ในห้วงเวลานั้นไม่มีใครปฏิเสธข้อเท็จจริงที่ว่าสตีเว่นเจอราร์ดคือหนึ่งในกองกลางที่เก่งที่สุดในยุโรป และผมอยากลงสนามพร้อมๆกับเขาจากใจจริง ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาผมเคาะประตูอันเช่เพื่อถามเขาเกี่ยวกับความคืบหน้าในการเซ็นสตีเว่นเจอราร์ดเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในทีมของเรา ผมจำเรื่องนี้ได้ดี เพราะผู้จัดการทีมบอกกับผมว่าเจอราร์ดปฏิเสธเราด้วยคำว่าไม่ ความสัมพันธ์ระหว่างผมกับลิเวอร์พูลไม่มีใครจะตัดขาดได้ ทั้งทั้งที่มิลานในเวลานั้นเพิ่งกลายเป็นแชมป์ยุโรปมา และอาจเรียกได้ว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลก ในความเห็นของผมการกระทำของเจอราร์ดได้พิสูจน์ว่าเขาภักดีต่อสโมสรที่เขารักมากแค่ไหน โคนาเต้เปิดใจถึงโอกาสการลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมลิเวอร์พูลปะทะอาร์เซนอล อิบราฮิมาโคนาเต้ปราการหลังวัยรุ่นของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงโอกาสการลงเล่นเป็นตัวจริงว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนในเกมสำคัญที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับอาร์เซนอลช่วงสุดสัปดาห์นี้ แน่นอนว่ามันไม่ง่ายเลยที่ได้รับเลือกให้เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมใหญ่อย่างการเจออาร์เซนอล เพราะนักเตะทุกคนต่างก็ต่อสู้กันเพื่อสิ่งนี้อยู่แล้ว แต่ผมยังอายุน้อยจึงมีความกระหายอยากทำงานหนักและลงเล่นต่อเนื่องมากกว่าคนอื่นๆชัดเจน โคนาเต้กล่าวกับลิเวอร์พูลเอโค ผมพัฒนาตัวเองขึ้นมาจนมีชื่อเสียงจากบุนเดสลีกาเยอรมนี และผลงานเหล่านั้นก็ทำให้ได้ย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลหนึ่งในสโมสรฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ฉะนั้นการได้รับตำแหน่งตัวจริงมาทันทีตั้งแต่แรกเลยจึงเป็นไปไม่ได้ และการจะแย่งตำแหน่งจากรุ่นพี่ที่อยู่มาก่อนก็ไม่ง่ายด้วยเช่นกัน แต่ผมก็รู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เจอร์เกนคล็อปต้องการนั้นคืออะไร ฉะนั้นจึงต้องพยายามทำงานให้หนักมากพอ จะไปถึงจุดนั้นได้เร็วๆ เมื่อผมเก่งขึ้นกว่านี้เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม สุดท้ายเขาจะเลือกใช้งานผมเป็นลำดับแรกสุดเองโดยอัตโนมัติ ฉะนั้นไม่มีอะไรให้กังวลใจเลยแม้แต่นิดเดียว และก็อย่างที่เคยพูดเอาไว้หลายครั้งว่า ผมเป็นคนชอบความท้าทาย อะไรที่มันยิ่งยากก็ยิ่งเกิดแรงบันดาลใจได้ตลอด ซึ่งฟุตบอลอังกฤษมันก็มีระดับความยากแตกต่างจากฟุตบอลเยอรมันแทบจะสิ้นเชิงเลยทีเดียว ย้ายหรืออยู่ต่อบอลชี้แล้วลิเวอร์พูลเต็งคว้าสเตอร์ลิงจริงหรือ ราฮีมสเตอร์ลิงสตาร์ทีมแมนซิตี้ถูกมองว่ากระหายย้ายออกจากเอติฮัดสเตเดียมในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคม เนื่องจากซีซั่นนี้ถูกส่งลงเล่นเป็นตัวจริงในลีกให้กับเรือใบสีฟ้าแค่ สาม นัดเท่านั้น อนาคตของสเตอร์ลิงแพลนเนตสปอร์ตเบ็ดได้กำหนดอัตราต่อรองทีมใหม่ของพ่อค้าแข้งอังกฤษออกมาแล้วว่าจะย้ายไปอยู่กับสโมสรไหน หรือว่าจะรับใช้แมนซิตี้ตามเดิม ก่อนพ้นช่วงปิดตลาดหน้าหนาวในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง แมนซิตี้ หนึ่งต่อสิบแปด บาร์ซ่า ห้าต่อหนึ่ง เรอัลมาดริด เก้าต่อหนึ่ง สเปอร์ สิบสองต่อหนึ่ง เปแอสเช ยี่สิบต่อหนึ่ง ลิเวอร์พูล สี่สิบต่อหนึ่ง อาร์เซนอล ห้าสิบต่อหนึ่ง หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ